นี่นะครับเราจะมาเล่น Allain ในการยืนเลนนะครับ แล้วก็จะมีตอนนี้พูดไม่ได้แล้วตอนนี้เราต้องสู้แล้วครับ จังหวะนี้เราต้องใช้ skill ulti แล้วเราก็หนีออกมานะครับไม่งั้นตายแน่แต่นาคอสเราไม่ถอยเราต้องมาช่วยครับ เราต้องใจนะครับ สุดยอดทำให้เก็บได้ทั้งสองตัว อาศัยจังหวะนะครับท่าหนึ่งท่าหนึ่งแบบยก แล้วก็ท่า ulti หลบ skill มันแล้วเราก็ได้ดามาดิมาดิมาดิบวกกันมาเลยไอ้ skill เข้าไปตายเรียบร้อยแล้ว ซาต้าเหรอซาต้าเหรอซาต้าเหรอเจ้าไม่ได้โกงขนาดนั้นนะ โอ้โหโดนแก๊กดูครับแก๊กนี่บังอาจมากนะเราจะต้องฆ่ามันนะครับ แทนที่จะฆ่าซาต้าครับ เรียบร้อยไปหนึ่งดอกนะครับ ใครก็ตามนะ ที่เจอล็อก แล้วไม่มีน้ำแข็งนี่คือ มีโอกาส ตายแน่นอนนะครับถ้า1-1ครับโอ้โหแล้วถ้าเราได้ล็อกโอ้โหไฟไม่นั้นต้องไฟก่อนนะครับตอนนี้เรายังพูดไม่ได้ครับ สะใจจริงๆนะครับ